น้ำท่วมหลายพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรียังวิกฤตหลายครอบครัวซึ่งถูกน้ำท่วมบ้านต้องอาศัยที่พักริมทางเป็นที่พักชั่วคราวในขณะที่จังหวัดอ่างทองน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาทะลักเข้าโรงเรียนต้องอพยพนักเรียนอย่างชุลมุน
นายกรัฐมนตรีฮุนเซนรับปากจะช่วยเหลือ2คนไทยด้วยการหาทางลดโทษก่อนขอพระราชทานอภัยโทษหลังการพบปะหารือกับนายกรัฐมนตรีไทย เจ้าหน้าที่บุกจับไม้พยูงในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยมูลค่านับร้อยล้านบาท สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว 3 มิติวันนี้พฤหัสบดีที่ 15 กันยายนนะครับเรายังคงติดตามสถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคกลางซึ่งขณะนี้เกือบทุกจังหวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่สำคัญของแต่ละจังหวัดไปแล้วนะครับโดยเฉพาะจังหวัดอ่างทองน้ำได้ไหลเข้าท่วมศาลากลางจังหวัดที่สิงห์บุรีชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำอพยพหนีมาอยู่ริมถนนจำนวนมากแล้วติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับสดจากตำบลบางกระบืออำเภอเมืองสิงห์บุรีครับ คุณมนตรีเชิญครับ
ครับคุณกิติครับวันนี้ทีมข่าว3มิติเรามาที่ถนนคันคลองซึ่งเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างสิงห์บุรีกับชัยนาทสายเก่านะครับพื้นที่อำเภอสิงห์บุรีรอยต่อกับอำเภออินบุรีนะครับซึ่งที่นี่ก็จะเป็นประจำทุกๆปีนะครับทันทีที่มีฝนตกหนักลำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเอ่อล้นเข้ามาชาวบ้านซึ่งเป็นผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมก็จะขึ้นมาอยู่อาศัยบนถนนซึ่งหนีภัยจากการที่ถูกน้ำท่วมขึ้นอยู่กับว่าแต่ละปีนั้นจะมีน้ำท่วมมากหรือน้อยแตกต่างกันไปครับ ทีมข่าว3มิติตระเวนตามถนนเลียบคันคลองทั้งในตำบลทับยาอำเภออินบุรีและในเขตอำเภอเมืองสิงห์บุรีจะเห็นชาวบ้านหลายครอบครัวซึ่งบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงจนไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้นะครับต้องมาอาศัยริมถนนโดยบางรายกางเต็นท์ริมทางและอีกจำนวนมากนั้นก็อาศัยศาลาที่พักริมทาง เหมือนกันกับบ้านที่ถูกน้ำท่วมอยู่ในระหว่างนี้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีบ้านชั้นเดียวหรือไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีเรือเข้าออกต้องถือว่าลำบากอย่างหนักในระหว่างนี้เพราะต้องมาอาศัยศาลาที่อยู่ริมทางเป็นที่พักระหว่างที่รอน้ำลดครับ
นอนศาลาเนี่ยสามคนแม่ลูกนอน แม่ลูกนอนแล้วยุงเยอะมากเลยโอ้โหยุงจังเลยกลางขนาดกลางมุ้งยังเข้าไปเลยนะเต็มเลยยุงอ่ะนั่นแหละ ถ้าขึ้นนี้ก็ยังไม่รู้จะอยู่ตรงไหนเลยนะ <laughs>
ที่ลำบากหนักนะครับก็คือคนชราซึ่งหากไม่มีญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลานดูแลก็จะเดือดร้อนหนักนะครับอย่างเช่นครอบครัวนี้อยู่กัน2พี่น้องนะครับโดยไม่ได้แต่งงานไม่มีลูกหลานก็คือนางจำลุนและนางจำลองสกุลลังอายุ72ปีและ73ปี ไม่มีครอบครัวนะครับเมื่อน้ำท่วมสูงก็ต้องอาศัยเพื่อนบ้านที่จะมาคอยช่วยเหลือเนื่องจากเป็นผู้หญิงที่อยู่กันเพียงลำพังและไม่มีเงินที่จะยกบ้านให้สูงขึ้นเพื่อหนีน้ำท่วมเป็นประจำอย่างนี้ทุกๆปีครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยทุกปีน้ำท่วมที่ไรฉันก็อยู่อย่างเงี้ยทุกปีแต่ปีนี้มากค่ะทุกปี
ในบ้านของยายจำลองและจำลุนถูกน้ำท่วมถึงพื้นบ้านนะครับต้องนำแคร่ให้สูงขึ้นเพื่อให้นอนได้สิ่งของเครื่องใช้จำเป็นเช่นเสื้อผ้าหมอนผ้าห่มต้องแขวนไว้ที่ขื่อบ้านนะครับส่วนอาหารการกินก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าเครื่องครัวถูกน้ำท่วมเสียหายยังดีที่มีไฟฟ้าที่จะใช้หุงข้าวได้นะครับแต่ก็กินกับน้ำปลาหรือไม่ก็ซื้อปลากระป๋องมากินแต่ว่าอาชีพรับจ้างรายวันก็มีรายได้ไม่มากพอที่จะซื้ออาหารสำเร็จรูปหรือปลากระป๋องมากินได้ทุกวันนะครับส่วนคนที่ต้องเฝ้าดูแลใกล้ชิดก็คือบรรดาคนชราหรือคนพิการนะครับเช่นสองตายายในตำบลบางกระบือที่ออกนอกบ้านลำบากต้องเสี่ยงอันตรายต้องมีลูกหลานคอยดูแลใกล้ชิด
นี้อยู่คนหนึ่ง แล้วก็ลูกก็ให้เขาเอามาเอาร้านนี่มาไว้แล้วตัวของฉันเองอ่ะก็จะเอาไม้มาพาดเข้ากับไอ้นั่นน่ะนอนน่ะกะไว้อยู่ได้ถ้ามันไม่มากเกินไปแล้ว
ที่ญาติและผู้ประสบภัยทุกคนต้องเฝ้าระวังสำหรับคนพิการและคนชราซึ่งถือว่าเสี่ยงอันตรายมากก็คือให้อยู่ในที่ปลอดภัยและเฝ้าติดตามระดับน้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อให้อพยพได้ทันถ้าเกิดว่าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีน้ำทะลักลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับส่วนที่อ่างทองนะครับหลังจากที่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้ทะลักผนังกั้นน้ำลงไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาขณะนี้ก็สามารถปิดได้แล้วบางส่วนแต่ว่ายังมีจุดที่น้ำสามารถทะลักลงไปได้ครับ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองพยายามนำกระสอบทรายไปกรอกทรายนะครับเพื่อนำไปปิดผนังกั้นน้ำริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ถูกน้ำซัดจนพังลงมาและน้ำไหลเข้าท่วมในบางพื้นที่ของอ่างทองนะครับโดยเฉพาะที่ชุมชนวัดอ่างทองซึ่งน้ำทะลักไหลเข้าไปถึงบางส่วนของศาลากลางจังหวัดหน่วยงานราชการและทะลักไปถึงถนนโพพระยาท่าเรือทำให้ระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแต่หลังจากเจ้าหน้าที่และชาวบ้านช่วยกันปิดช่องโหว่ก็หยุดการทะลักลงได้ระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังเหลืออีกหนึ่งจุดที่ยังปิดไม่ได้อยู่ระหว่างการซ่อมแซมนะครับส่วนอีกฝั่งชาวบ้านก็เป็นกังวลและพยายามหาทางป้องกันก็คือฝั่งตลาดในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองคนละฝั่งแม่น้ำกับศาลากลางจังหวัดนะครับป้องกันไม่ให้มีช่องโหว่หรือจุดที่ผนังกั้นน้ำจะพังนะครับโดยนำกระสอบทรายไปเสริมผนังกั้นน้ำที่อยู่สูงอยู่แล้วเกือบ2 เมตรพร้อมทางนำเครื่องสูบน้ำนะครับ ไปเสริมเพื่อป้องกันไว้เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีจุดใดจุดหนึ่งพังลงมาก็จะทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองซึ่งเคยท่วมหนักมาแล้วเมื่อปี 2549 ซึ่งทำให้เขตเทศบาลเมืองอ่างทองในปีนั้นเสียหายอย่างหนักนะครับแต่ว่าเมื่อบ่ายวันนี้ก่อนที่โรงเรียนจะมีการเลิกเรียนและให้นักเรียนกลับบ้านเพียงไม่กี่นาทีก็ปรากฏว่าน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาได้พังแนวผนังกั้นน้ำออกไปนะครับก็ไหลเข้าท่วมโรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งก็เกิดการอพยพนักเรียนอย่างชุลมุนไปติดตามจากคุณปัทมพรบึงทวางจากอ่างทองครับ
ถอยหลังเลยค่ะ ถอยหลังเข้ามาเลย ถอยหลังเลย ถอยหลังเลย
นี่คือช่วงเวลาโกลาหลเพียงไม่กี่นาทีหลังน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาพังผนังปูนกั้นน้ำและทะลักเข้ามาในโรงเรียนอนุบาลวัดอ่างทองน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ปกครองที่ทราบข่าวต่างรีบมารับลูกของตัวเองซึ่งเด็กนักเรียนที่พ่อแม่ยังไม่มารับและที่กลับรถรับส่งก็ต้องถูกกักตัวอยู่ชั้นบนทำให้ส่วนใหญ่ต่างร้องไห้กันระงมเพราะกลัวไม่มีใครมารับกลับบ้าน
รถตู้
แล้วรถตู้ไม่มาแล้วเหรอคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาแต่นี้หนูรอตั้งนานแล้วเขายังไม่มา
โอ้แล้วพ่อกับแม่หนูอยู่ไหนอะลูกโทรมายัง
อยู่ที่บ้านแต่แม่หนูให้ทำงาน
ผู้ปกครองที่มาถึงต่างก็ตามหาลูกของตัวเองอย่างร้อนใจเพราะมีทั้งบางส่วนที่เจออยู่ในโรงเรียนและหาไม่เจอเพราะลูกได้ถูกอพยพออกไปแล้วเนื่องจากหลายฝ่ายทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรอ่างทองทหารจากกองทัพบกและหน่วยกู้ภัยต่างๆได้ช่วยกันเร่งระดมลำเลียงเด็กออกไปที่ศาลากลางจังหวัดโดยใช้ทั้งเรือและรถใหญ่ทุกชนิดที่หาได้เพราะกลัวว่าระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจะไม่ปลอดภัยต่อเด็ก ผู้ปกครองบางส่วนจึงต้องไปตามหาที่ศาลากลางจังหวัดอ่างทองอีกครั้งแต่กลับพบว่าศาลากลางก็มีสภาพไม่ต่างกันทั้งหมดจึงต้องไปรออยู่ที่ถนนโพพระยาท่าเรือที่อยู่สูงกว่าซึ่งสุดท้ายแล้วเด็กๆตั้งแต่อนุบาล1จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ที่ทั้งโรงเรียนนี้มีจำนวนกว่า 2,000 คนก็ถูกช่วยเหลืออย่างปลอดภัยนี่เป็นอีกครั้งที่โรงเรียนต้องถูกน้ำเข้าท่วมนับตั้งแต่ปี 2545 แต่ครั้งนี้รุนแรงและแตกต่างจากทุกครั้งเพราะเด็กๆยังอยู่ในโรงเรียนระหว่างที่น้ำมา ทีมข่าว3มิติได้เดินขึ้นไปสำรวจจุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาทะลักพนังปูนเข้ามาพบว่ามีหลายจุดที่น้ำพังเข้ามาได้ซึ่งที่เห็นอยู่นี้เป็นพนังปูนชั้นที่2ถัดจากพนังที่อยู่ติดกับแม่น้ำแล้ว พนังกั้นน้ำยาวกว่า 200 เมตรในเขตชุมชนวัดอ่างทองนะคะเกิดการต้านทานแรงน้ำไม่ไหวและพังลงมาอย่างที่เห็นนะคะทำให้ระดับน้ำที่ไหลแรงเข้าท่วมในหลายพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพคนค่ะ หน่วยกู้ภัยหลายหน่วยเร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นคุณตาวัย 85 ปีคนนี้ที่บ้านกลายเป็นทางผ่านของน้ำ
โอ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกฮะ เป็นครั้ง